ดู สแนร์ Mapex นี่เป็น V ไต้หวัน ครับ ตัวนี้ซ่อมมาสองหลัก ตัวนี้คืออยู่หลบมุมด้านหลังเลย ก็คือตรงที่ปลดแส้ นะครับ ตรงนี้จะจะมีเจาะ น็อตทะลุร้อยใน body ไปทั้งหมด สองตัว หลักละสองตัว สภาพโดยรวมก็ ประมาณนี้แหละ การซ่อมหลัก ที่ด้านหลัง อันนี้เป็นสภาพ body ไม้ กับ ซ่อมหลักข้างหลังก็คือเจาะทะลุร้อย body แล้วก็มี น็อตตัวเมียร้อยไปที่ body มาตรงนี้นะ มีสองสองหลักตัวนี้ นี่ติดไฟ สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้ นี่เป็น Mapex V ไต้หวันที่เป็น สแนร์ไม้ ตัวนี้จะเตี้ยกว่า สแนร์ สแนร์เหล็กค่อนข้างชัดเจนอันนี้เป็น V ไต้หวัน อันนี้เป็น V China นะครับ ตัวสีดำที่เป็นลายห่อสติกเกอร์ไม้ อันนี้เป็น V ไต้หวันบ้าง เป็น สแนร์เหล็ก ตัวนี้ก็จะมีซ่อมหนึ่งหลัก ตรงนี้ตรงด้านหลังหลบไว้นะครับ แล้วก็ห่อผ้า อ่า อันนี้เป็นสีทอง สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้แหละ ตอนนี้จะมีซ่อมอีกหลักนึงคือชุดนี้ ตัวนี้ นะครับ แต่ตัวนี้จะอ้วนกว่าของ สแนร์ไม้ชัดเจน อันนี้เป็น V ไต้หวันนะ สแนร์ ตัวปลดแส้ก็ใช้ได้ปกติครับ อาจจะต้องมีการ ขัดลงน้ำมันบ้างที่ตัว หลักกลอง การซ่อม สแนร์ อันนี้เป็น สแนร์เหล็กนะครับ การซ่อม สแนร์ตัวนี้ก็จะเจาะทะลุ body แล้วก็มีตัวน็อตร้อยไว้ข้างหลังแบบนี้ ตัวนี้จะมีทั้งหมดสองหลัก กับนี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง อันนี้ไม่มีตัว โครงเดิมอยู่เลยก็คือร้อยทั้งหมดประมาณนี้นะครับ สองตัว ตัว V ไต้หวันสีทอง อันนี้เป็น Mapex V China สีดำที่เป็นลายไม้ มีซ่อมอย่างละสองหลักเท่า